อ่ะเกมมาแล้วเหรอชิบหาย
เออ บุกเอเด้อ รัช
Fucking อิสราเอล
รัช ฮะอะไรวะเปิดมาแม่งยัดกันเลยเหรอ This end แล้วไม่ใช่เหรอ มีมีตัวนึงตัวนึง
เอาเร็วเร็วเร็ว
ออกเลยเหรอไอ้เหี้ยมึงยืนบังกูเนี่ย เอ้า ไม่ได้ยินเสียงปืนเลย
กูได้ยินเต็มสองหูเลย
กูไม่ได้ยินเสียงปืนเลยเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยจบละ
บอกแล้วจะตามไปเล่นเล่นเพิ่มอีกไม่กลายเป็น
เดี๋ยวมึงดูในคลิปกูก็แล้วว่าแม่งไม่มีเสียงปืน กูว่าบุกเอไม่รู้อ่ะ
หาแม่ง
ปีปาเลสไตน์
ไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรวะ
อิสราเอลบาร์บีโอ้อะไร
หวย
เฮ้ย
เฮ้ยสวย แม่งมีลูกซองไอ้เหี้ย
คือถ้ากูหันหลังหลบมุมเนี่ยมันน่าจะไม่เห็นกูเลย
<laughs> เหมือนมึงปิดตามึงแล้วแบบไม่มีใครแบบคนไม่เห็นมึง <laughs> ปิดตาเจอแล้วไม่มีใครเห็นอ่ะโคตรโหด ต่างคือเด็กเยอะกว่า
ชอบเด็กเยอะกว่า
เขาโดนไหม
แม่ขอแม่ขอแม่กินบล็อกก่อนเถอะ
เอาโอ๊ตนอกจากที่มึงจะดูช็อตแล้วมึงจะโดนแม่เรียกล้างจานอีกเหรอ หยิบมาเร็ว โอ๊ต
คิวเบอร์
อยู่เพื่อนเข้าไป
เพื่อนกูพึ่งได้ไหมเนี่ย
ถ้ามีเพื่อนให้มึงอยู่แล้วอ่ะ
เพื่อนกูพึ่งได้
ก็ตามตามเพื่อนไป
เพื่อนกูพึ่งได้ไหมเนี่ย เพื่อนไปเอแล้วเนาะ
Mi bomba!
อ้าวไม่มีใครยิงโดนแม่งเลยเอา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  เฮียเอ้ยเควสัน เฮ้ย เอาเฮียตรงไหนวะ
ไอ้สัตว์ โอ้
ไม่อร่อย
เหี้ยเอ้ย
บอลตัวถอย กล้องกล้องขวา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  ไม่ใช่ขวาเออแหละเออเลยไปหัวเข้าหัวสวย
เล่นมันอีเยโอ๊ต
เออ มันตีที่ผ่าน แล้วมึงมีอะไรกูเนี่ยเหี้ยเข้ามาแม่งก็ด่ากู ไอ้ไอ้ไอ้กายมึงโดนไอ้เนมเบ็ดผิดปะ
ไม่รู้เนมแม่งพูดเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
แล้วมันก็ออกเหรอ
มันมันเอออะไรของมัน
ไม่รู้เหี้ย เนมบอกว่าจริงๆเขาไม่ได้บิดนะแต่เออเออเขาบิดก็ได้
ศิลปะ ศิละเอ๋ยอะอย่างมึงอะแค่ศิละศิละอย่างเดียวศิละเอ๋อ
เฮ้ยเกิดไม่มานอนแล้วเหรอวะ
เหี้ยเหรอวะ
โอ้ยแล้วมันทิ้งกูไว้กับกับแมปฟิตเนี่ยแล้วแม่งให้กูมาเอนทรานซ์เอหนึ่งไม่ใช่ให้กู
เอาหลังมาไอ้เหี้ยพ่อมึงตาย
โอ้โหไม่แตะอะไรนะเขาหลัง
โหดูปืนกู
ฮะ ไปเพื่อนเล่น
เออเอาเพื่อนกูตาย เออดูโดนแม่จ๋าหนูโดนล้อ เหี้ย
อันนี้ตาตาเจ็ดแล้วเนี่ย
ไอ้กายมึงชื่อในเกมชื่อว่าอะไรนะ
รีเฟกก็โหดเกินเนี่ย
ฮะ
ชื่อโค้ชสุดหล่อ
อ๋อ
ชื่อว่าอะไรนะ
อุ้ย
กูได้คิเวอร์แล้วไม่ต้องแล้ว กูชื่อล็อบสอนนะโอ๊ตล็อบสอน มึงว่าชื่อคน
ไม่มีกำลังใจในการเล่นท้อ
พ่อไม่โดนได้ไงวะ อ้าวเหลือมิเอาควายเหี้ยเตะแม่งทิ้งเลยสัส
ทำไมมึงต้องชื่อเฟกไลท์ ภาพปลอม
เออคนนึงให้กูไปนอนอีกคนนึงก็ด่ากูหลอนเฮียสุดยอด
เอ้า
เออเจริญไอ้เฮีย
เออเหี้ยเออชิบหาย
พอละเฮียเล่น